อ่าสวัสดีครับนักเรียนชั้นป สาม ของคุณครูธนานพที่รักทุกคนนักเรียนโรงเรียนบ้านเตาไฮเหนือครับ วันนี้นะวันพฤหัสที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ สิบสอง สิงหาคม เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ คุณครูก็อยากให้นักเรียนได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง นะครับ ที่ทรงมีพระราชกรณียกิจมากมาย นะครับ พระมหากรุณาธิคุณมากมายอันเป็นล้นพ้นล้นเกล้าล้นกระหม่อม ที่ให้พวกเราได้มีนะครับ ศูนย์ศิลปาชีพ แล้วก็ในพระราชกรณียกิจอื่นๆด้านต่างๆ นะครับ ที่ทรงทำนุบำรุงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เคียงคู่พระบาท สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า นะครับ ที่พวกเรารักและเทิดทูนบูชา และอีกอย่างหนึ่งในวันนี้กิจกรรมวันแม่แห่งชาติคุณครูอยากให้นักเรียน นะครับ ทุกคนได้กราบคุณแม่ขอพรคุณแม่ และในสิ่งต่างๆที่หนูได้ดื้อนะครับ กับคุณแม่ไป นะ วันนี้ก็ให้ขอโทษขออภัย นะครับ แล้วก็ถือว่าวันนี้เป็นวันดีที่เราจะเริ่มต้นใหม่ นะครับ ในการปรับปรุงตัวใหม่ในการประพฤติตนใหม่ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฉะนั้นวันนี้เราจะเรียนในรายวิชาภาษาไทย นะครับ เรื่องการฝึกแต่งคำคล้องจองในระดับชั้นมัธประถมศึกษาปีที่สาม นะลูกนะ อ่า ฝึกแต่งคำคล้องจองเป็นอย่างไรไปดูกันสั้นๆนะ สั้นๆนะครับ อ่า เรื่อง ฝึกแต่งคำคล้องจองนะครับ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ชั่วโมงนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง นักเรียนอธิบายนะครับ การเขียนนะ อธิบายการคล้องจองของคำได้ว่ามันคล้องจองยังไง อย่างที่ครูบอกใช่ไหมนะ คำที่หนึ่ง คำที่สอง นะ คำสุดท้ายต้องไปคล้องจองกับคำแรกของพยางค์ต่อไป อย่างนี้นะครับนะ ท้ายชนหัวต่อกันเหมือนขบวนรถไฟ นะครับ ข้อที่สองคือเขียนคำคล้องจองได้นึกเอาได้นะ แล้วก็มีมารยาทในการเขียน นะครับ พร้อมนะครับ อ้าว คำคล้องจอง คำคล้องจองคือคำที่ผสมอยู่ในเสียงสระเดียวกันเห็นไหม หรือมีเสียงตัวสะกดมาตราเดียวกัน วรรณยุกต์เอกโท ตรี จัตวา นะครับ ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะครับ เช่นคำว่าชิม นะ เช่นคำว่าชิม นะครับ อ่า คำว่าชิม กับคำว่าจิ้ม อย่างเงี้ยได้ ไม่จำเป็นต้องไปติดกับวรรณยุกต์นะครับ เราดูแค่อะไร ดูแค่สระ แล้วดูแค่ตัวสะกด มันต้องอยู่ในมาตราเดียวกัน และสระมันต้องเป็นสระเดียวกัน เราจึงจะนับว่าเป็นคำคล้องจองได้นะครับ ต่อไปนะมาดูตัวอย่างเนี่ยเห็นไหม มันไม่จำเป็นจะต้องเขียนเขียนเหมือนกันเหมือนสัมผัสกันนะครับนะอย่างเช่นคำว่าเป็นกับคำว่าเย็นอย่างเงี้ยได้เห็นไหมทุกทุกยังมีขอไข่กันลันเลยสุขไม่เห็นมีเลยใช่ไหมก็ได้เหมือนกันเพราะอะไรเพราะเสียงมันได้อะเสียงสระอูกับเสียงกอไก่อะเห็นไหมมันนี่กอไก่กับขอไข่อยู่มาตราเดียวกันได้เช่นเดียวกันนะไม่ต้องซีเรียสนะครับนะขยันขยันนี่เป็นหอนำยอด้วยซ้ำนะครับมาคำว่าขันแข็งเห็นไหมยันแก่แข็งเห็นไหมครับก็ได้เหมือนกันฉะนั้นแล้วหนูก็เลือกคำที่หนูคุ้นเคยรู้จักเอามาใส่แค่นั้นเองนะครับอ่าอย่างนี้คุณธรรมธรรมนี่ตัวนี้เป็นรอหันน่ะอ่าเป็นรอหันนะแต่มันออกเสียงอะไรออกเสียงอำนะเอามาใส่กับคำว่านำได้ไหมเนี่ยคุณธรรมนำจิตใจได้มันก็เป็นคำคล้องจองได้เช่นเดียวกันมันไม่ใช่กลอนที่จะต้องมาบังคับฉันทลักษณ์นะครับอ่าวังไกลกังวลเนี่ยยนทะเลงามเห็นไหมวนกับยนนะครับเอออ้าวต่อไปนี่ตัวอย่างนะครับที่ครูจะให้นักเรียนดูมันก็ต่อกันเป็นเหมือนขบวนรถไฟใช่ไหมท้ายต่อหัวท้ายต่อหัวท้ายต่อหัวอย่างนี้นะครับเออเช่นคำว่ามาลีสีสวยรวยรินกลิ่นหอมนะครับหรือในประโยคที่สองนะครับก็ต่อความยาวสาวความยืดแบบนี้นะครับอ่าอ่านี่เป็นตัวอย่างนะครับเนี่ยคอขาดบาดตายรู้มากยากนานไว้เนื้อเชื่อใจในอาทิตย์ที่แล้วในชั่วโมงที่แล้วขออภัยที่เราเรียนกันก็เป็นเรื่องนี้แหละลูกนะนะครับอ่ามาเนี่ยตัดตัดไม่ตายขายไม่ขาดในนกมีหูหนูมีปีกเนี่ยครั้งที่แล้วเรียนไปแล้วฉะนั้นวันนี้นะเป็นคลิปสั้นๆจะให้หนูได้เรียนฝึกแต่งคำคล้องจองนะฝึกแต่งคำคล้องจองเตรียมดินสอเตรียมปากกาอะไรอ่าขึ้นมานะครับนะอ่าโจทย์เขาบอกว่าอะไรโจทย์เขาบอกว่าให้นักเรียนเลือกหัวข้อต่อไปนี้หนึ่งหัวข้อนะหัวข้อมีหัวข้อเด็กไทยโรงเรียนของเราฉันรักธรรมชาติเอาหัวข้อไหนก็ได้แล้วเอามาเขียนคล้องจองสามพยางค์ความยาวห้าคล้องจองสามพยางค์ห้าคล้องจองนะครับอ่ะมาดูแบบฝึกหัดคำคล้องจองนะอ่ะห้ามลอกครูเด็ดขาดนะครับห้ามลอก ครู ถ้าเหมือนครูเนี่ย หัวข้อเหมือนได้แต่เนื้อความด้านในห้ามเหมือนกันอ่ะวันนี้ครู ครูเลือกเรื่องที่สาม ฉันรักธรรมชาติเขาให้เอากี่กี่พยางค์นะ เขาให้เอาสามพยางค์ให้เอาสามพยางค์ นะครับกี่คล้องจองเอาห้าคล้องจอง นะครับสามพยางค์ห้าคล้องจอง นะครับเดี๋ยวครูจะทำให้นักเรียนดูว่าทำยังไง นะครับนะอ่ะ ครูเลือก เรื่องฉันรักธรรมชาติ นะครับฉันรักธรรมชาติอ่ามาเริ่มกันเลยครับ อ่าวันนี้ครูจะเริ่มเขียนละ นะ ฉัน รัก ธรรมชาติ ตัวต่อไปเขาบอกว่าอะไร เอาคำสุดท้ายใช่ไหมนะครับคำสุดท้ายไปสัมผัสกับคำแรกของ พยางค์ใหม่นะคำคล้องจองตัวใหม่เอาเราเอาสามพยางค์ใช่ไหมฉันรักธรรมชาติ นะครับ วาดรูป สวย อ่านี่คำว่าชาติกับคำว่าวาดเห็นไหม คำว่าชาติกับคำว่าวาดนะได้กี่กี่คล้องจองแล้วล่ะได้หนึ่งได้หนึ่งคล้องจองเราเอาเท่าไหร่ เราเอาห้าคล้องจองอ่าฉันรักธรรมชาติวาดรูปสวย อ่าคำว่าสวยเห็นไหมครับก็คำสุดท้ายของนะคล้องจองนะครับคำสุดท้ายของคำคล้องจองเราก็จะต้องไปสัมผัสกับคำแรกอ่าฉันรักธรรมชาติวาดรูปสวย รวย เดี๋ยวนะ รวยน้ำใจ อ้าว นี่ ไปสัมผัสแล้วสวยกับรวยเห็นไหมเป็นคำคล้องจองที่สองแล้วนะครับเป็นคำคล้องจองที่สองแล้ว นะ อ้าวต่อไป ต่อไปเราก็ต้องมาสัมผัสกับคำคำว่าใจใช่ไหมมาคล้องจองกันใช่ไหมนะฉันรักธรรมชาติวาดรูปสวยรวยน้ำใจ นะวาดรูปสวยรวยน้ำใจ นะครับ ไฟ หาครูใส่ไฟ รักษา เห็นไหมคำว่าใจกับคำว่าไฟครูสัมผัสกันแล้วอันนี้เป็นคำคล้องจองที่สามเห็นไหมครับ นะฉันรักธรรมชาติวาดรูปสวยรวยน้ำใจไฟรักษาต่อไปคำคำว่าสาใช่ไหมต้องไปสัมผัสกับคำหน้าในคำต่อไป นะครับฉันรักธรรมชาติวาดรูปสวยรวยน้ำใจไฟรักษา นะครับ อ่า ดูซิเอาคำไหนดีคำว่าสาเนี่ยคำว่าสาเนี่ย นะ อ่าพา สด ชื่นอ่าคุณครูเอาพาสดชื่นเห็นไหม นะครับรวยรักษาพาสดชื่นอันนี้เป็นคำคล้องจองที่เท่าไหร่แล้วลูก คำคล้องจองที่สี่เราเอาห้านะเหลืออีกอันเดียว นะฉันรักธรรมชาติหัวข้อไม่เกี่ยวนะห้ามนับนะให้มานับอันที่หนูแต่งนะห้าอันเนี่ย นะครับ ฉันรักธรรมชาติวาดรูปสวยรวยน้ำใจใฝ่รักษาพาสดชื่น ตื่นจากฝันเห็นไหม เออ ให้แต่งเอา นะครับอย่างละสามละสามละสามนะครับอันนี้เป็นคำคล้องจองอันที่ห้า อย่าลืมว่า นะครับห้ามลอกครูเด็ดขาด นะครับห้ามลอกครูเด็ดขาดนะ อ่ะ ทำให้เรียบร้อยมาสรุปกัน สรุปคำคล้องจองเห็นไหมมันก็จะต้องเป็นคำสุดท้ายนะครับไปสัมผัสกับคำหน้านะ ไม่อธิบายเพิ่มเติมละ ต่อไปเราเรียนเรื่องคำคล้องจองเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเรียนกันเรื่องของคำขวัญ ในชั่วโมงถัดไปสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะมาเจอกัน ฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับก็ เพียงแต่เท่านี้แหละและเราก็จะมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้วันแม่อย่าลืมกราบแม่นะครับให้แม่อวยพรให้เรียนหนังสือเก่งๆเราสามารถตอบแทนแม่ได้ด้วยการตั้งใจเรียน นะครับทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์ลดเล่นเกมงดเถียงแม่นะครับอย่าดื้อรั้นอย่าเอาแต่ใจครูเป็นกำลังใจให้ทุกคนให้รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง นะครับไปไหนมาไหนให้ระมัดระวังตัวแล้วพบกันใหม่ นะครับในสัปดาห์ต่อไปสวัสดีครับ